เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับเราก็จะไปบุกบ้านนะ และผมก็เห็นมีคนถามว่าไปบุกบ้านคนยังไงเนี่ยให้เราอยู่ได้นานๆเนี่ยให้ไม่ตายไวๆนะ แต่ก็มาเลยครับ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูไม่รู้ว่าจะตายไวเปล่า แล้ววันนี้ยิ่งผมไปแบบว่าได้แบบครั้งเดียวด้วย นะ
I've got a crack here for opening homestead gates.
นี่เรา ก็เหลือแค่ ตัวปล้น ก็อยู่ในนี้นะครับ
Interested in doing the mission for me?
ครั้งเดียวในตลาดที่ผมไปซื้อหมดละ ไปครับ ครั้งเดียวแล้วมาดูกันครับว่าผมจะอยู่รอดนานปะ เห็นมีคนถามว่าจะอยู่ยังไงให้นานๆนะ เดี๋ยวเอามาเลย
You're in the enemy camp.
มาแล้ว
Pick a homestead with weak defenses, hack the gate,
ตอนนี้เข้ามาเนี่ยมัน โผล่มาที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห
find the locker, and destroy it.
แล้วมาโผล่ที่เกาะนี้เลย
Good luck!
เดี๋ยวเราก็ไปแบบไปเกาะอื่นดีกว่านะ นี่ เราก็สามารถย้ายได้ครับ ใครไม่รู้เนี่ย มันก็จะมีย้ายเป็นเขตเลยก็ที่ราบสูงอะไรงี้ แล้วก็ผมไปอ่าวไอเงินดีกว่านะ แล้วก็วับครับ แล้วมาดูกันครับว่าตรงนี้เนี่ยจะมีบ้านแบบใหญ่ๆ แล้วก็สูงๆเปล่านะ ที่ผมเล่นรอดได้เนี่ย ผมก็จะหาบ้านสูงๆครับ และเราก็แบบจะเล่นง่ายนะ ถ้าใครดูบ่อยก็จะรู้ครับว่าเราสามารถไปจู้ข้างบนได้เนี่ย นี่ เดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์มาก่อนแล้วกันครับ และบ้านนี้ก็น่าสนใจแต่ก็ผมว่ามันได้จะขึ้นตามง่ายอะ่ะ แล้วก็ไปหาบ้านอื่นดีกว่านะ เฮ้ย อ่า ข้างหน้านี้ว่ะ และบ้านที่ทรงบันไดแบบนี้ ที่ผมว่าได้ครับ ไป อย่างนี้เราก็จัดเลย แล้วก็ไปแบบไวๆ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมปล้นได้ครั้งเดียวนะ เพราะว่าไอ้กุญแจนี่คือมีแค่อันเดียวไง แล้วป้อมปืนนี่เลเวลห้าเลยว่ะ เราจะยิงยากหน่อยนะ แต่ก็ยิงไปครับ โอเค เรียบร้อย บอกเลยครับว่าบ้านแบบนี้เนี่ยเราปล้นง่ายเลยนะ เดี๋ยวมาดูผมเป็นตัวอย่างเลย แล้วก็เข้าเลยครับ แล้วก็ไปขึ้นสูงๆก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครมาครับ แต่เราก็สามารถดูได้นะใน minimap เนี่ย ถ้ามันมีคนมามันก็จะมีจุดสีแดงๆครับ แล้วก็ต้องรีบหน่อยนะ ไป เดี๋ยวมาหาที่ขึ้นก่อนครับ เราจะมาหาที่ขึ้นข้างบนนะ จะขึ้นได้ไหม เฮ้ย ตรงนี้เพดานต่ำเลยก็มีตู้เย็นด้วย หวังว่าเราจะโดดได้นะ มา มาลองดู โดดได้อยู่ โอเค ได้แล้ว แล้วก็ปีนได้ด้วยครับ แล้วเราก็ยิงตู้เย็นทิ้งนะ แค่นี้ครับ มันก็ไม่สามารถขึ้นได้เลยนะ แล้วก็จะอยู่บนนี้ และเราก็สามารถยิงชิวๆ แค่นี้เราก็อยู่ได้นานๆแล้ว โอเค เดี๋ยวมาดูก่อนครับผมว่าไม่น่าจะมีทางขึ้นเลยนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนมันจะเป็นแบบชั้นนอกอะแล้วก็ ไม่มีบันไดขึ้นมาด้วยครับที่ผมขึ้นมาแบบนี้ไงปีนตู้เย็นมาเนี่ย และผมก็ยิงทิ้งมันก็ไม่สามารถขึ้นมาได้ละ โอเคอย่างนี้เราก็ไม่ต้องใช้กับระเบิดละก็ ใช้เป็นไอ้เพิ่มเลือดแล้วกันนะครับ ไป ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ตู้อาณาเขตเลยนะ เดี๋ยวเราก็มายิงหาก่อนเลยครับแล้วก็ภารกิจนี้ได้เสร็จสิ้นนะ นี่ แล้วก็สามารถอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เจาะหาเลย แล้วก็ยิงได้นะ แล้วมาดูกันครับว่าในเพดานนี้เนี่ยจะมีตู้อาณาเขตเปล่านะ
Well done on destroying the locker.
เฮ้ยเอา ว่า แล้วก็เรียบร้อย ครับ
Now get out of there
เพดานเมื่อ กี้ก็มีนะ
and bring me the camp defense map back.
ทีนี้เราก็เสร็จสิ้นเลยครับภารกิจเราเนี่ยสมมติว่าถ้าผมตายไปเนี่ยเราก็ภารกิจเสร็จแล้วนะ เราก็จะไปส่งมอบได้ครับ มา แต่ว่าตอนนี้เราก็จะอยู่นานๆก่อนเลยก็จะอยู่ยิงก่อนนะ แล้วคนก็ยังไม่มาเลยแสดงว่ายังหาผมไม่เจอเนี่ย ตอนนี้เริ่มมากันแล้ว นี่ ตอนนี้จุดแดงเนี่ยมีสองจุดนะ แสดงว่าก็สองคนครับ แต่เอามาเราอยู่ไปนานๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ จะยิ่งมาเยอะๆเองนะ เราเล่นไปเดี๋ยวก็มาเองครับ ระหว่างนี้เราก็ยิงไป นี่ โดน โผล่หัวแวบๆนี่เข้าหัวเลย ห้าร้อยกว่า แล้วก็นี่สามร้อยกว่าเฮ้ย แล้วมันไปลดตรงไหนวะเนี่ย เลื่อนเห็นแบบแทบไม่ค่อยขยับเลย มีคนขึ้นมาปะ เมื่อกี้เหมือนมีคนขึ้นมานี่ไง แล้วก็เรียบร้อยครับตายดูดิมันก็หาอยู่นะว่าจะขึ้นมายังไงเนี่ย แล้วก็ยิงไป เอาว่าตัวนี้จะแลกกับผมเลย ก็กระสุน เอ เค หมดนะ รีโหลดแป๊บหนึ่ง แต่นี้คนที่เข้ามาก็น่าจะหาครับว่าไอ้นี่มันขึ้นมายังไงวะ แต่เราก็อยู่วันนี้ยืนแบบยิงได้ชิวๆเลยนะ นี่ แล้วก็ดูด้วยครับเผื่อว่ายังมีทางขึ้นมานะ แล้วก็ยิงไป เฮ้ย ข้างล่างมีตัว ดูดิ และมันหาผมอยู่ว่ะ และผมก็อยู่ตรงนี้เนี่ยอย่างนี้เราก็ยิงชิวๆ เสียดายว่าวันนี้ผมก็ไปไปปล้นได้ครั้งเดียวนะ เพราะว่าอะไรก็ไปซื้อในตลาดหมดแล้วไงมันก็ให้สัปดาห์ละเจ็ดครั้งอ่ะที่จะซื้อในตลาดนะ เดี๋ยวผมไปมาหมดเลยครับวันนี้ก็เลยแบบได้มาครั้งเดียวนะ แต่ก็เอาครับวันนี้ครั้งเดียวก็ขอให้นานๆเลย นี่ หาระเบิดไปกิน นี่อันนี้โผล่หัวมา เฮ้ยเจ็บอยู่นะ เฮ้ยโดนนะ โอ้โห ตัวนี้กลับตาย แล้วก็ตรงนี้สองตัวเลยเนี่ย แล้วก็ใช้ปืนฮิวเหมือนกันด้วย มา เฮ้ย โอเคตาย นี่แล้วก็เปลี่ยนเลยนะไม่ได้ใช้กับระเบิดแล้วก็เพิ่มเลือดได้ครับอย่างนี้เราก็อยู่ยาวๆ โอเค ปืนฮิวนี่คือมันแบบ มันไม่ค่อยแรงเลยนะ ถ้าเป็นบาเรตแป๊บเดียวก็น่าจะตายเลยครับถ้ายืนอย่างนี้เนี่ย แต่นี่เราก็ ดูดิโอ้โห ตายปะโอเคตายอยู่ ตัวนี้ด้วย หมาที่กระสุนจะไปนี่คือมันก็หลบได้เลยนะ ยิงไป แต่เอาจริงเนี่ยมันก็สามารถขึ้นมาได้ครับ ตรงนี้มาจากไหนวะเนี่ย โอ้ยอย่างนี้สวย อะไรก็ยิงทะลุก็ตายไป เอาจริงเนี่ยเราก็สามารถอ่าปีนขึ้นมาได้ครับแล้วก็ใช้เชือกนะ นี่ไม่ก็บันไดครับสมมติว่าเราโดนปล้นบ้านเนี่ยหรือว่าบ้านเพื่อนอะไรก็ใช้บันไดได้นะไม่รู้ว่าพวกนี้จะรู้ว่าถ้ารู้ก็น่าจะใช้ครับแล้วก็จะขึ้นมายิงผมเนี่ย นี่ตอนนี้มีคนใช้แล้วว่าดูดิพูดไปเมื่อกี้เลยเห็นปะมันจะมีเชือกอยู่นะ มันมีคนใช้เชือกครับ และมันก็พยายามจะปีนมาหาผมอยู่นะ ใช้ได้อยู่ ถ้าคนไม่รู้เนี่ยก็จะยิงอย่างนี้ทั้งวันเลยครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะขึ้นมายังไงไง เราก็สามารถใช้เชือกได้ แล้วเราก็จะปีนขึ้นมาได้นั่นเองครับ เดี๋ยวเอาครับแล้วก็ ยิงไป ใน minimap เนี่ยมันเห็นมีคนนะดูดิเฮ้ย มีคนยืนอยู่ เอ้าแล้วก็ยิงไม่ได้ มันมีจุดสีแดงอยู่นะทางนี้เนี่ย แล้วก็มีคน ตอนนี้มีคนอยู่ข้างล่างครับแล้วเราก็น่าจะยิงขาได้อยู่นี่ เฮ้ยขยับตัวได้ว่ะ เดี๋ยวก็ว่าจะยืนเหมยเรายิงละ เอาว่า ตอนนี้เนี่ยเริ่มมาหลายคนมากเลยครับใน minimap นี่เยอะมากอะดูดิ เริ่มโถมมาแล้ว แต่บ้านที่ผมเลือกมาเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นี่ อันนี้กับตายโหไหลกระสุนหมดพอดี เอาดิ อะไรก็พอได้อยู่ โอ้โหเกือบตายอะไรก็มีเพื่อนฮิวก็เลยไม่ตายครับ ผมก็มี เอาดิ เฮ้ย ตัวนี้จะวัดเลยอย่างนี้จัดเลยครับ อะไรก็เรียบร้อย เฮ้ยโอ้โหแล้วมีคนขึ้นมาครับเอาว่ะ อันนี้ผมว่าน่าจะใช้เชือกชัวร์ไม่ก็อ่า น่าจะใช้เป็นบันไดนะอะไรก็เลยมายิงผมได้เนี่ยโคตรเอาแต่ก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็ได้ตู้อาณาเขตมาแล้วนะ ไปแล้วเราก็ไปส่ง quest กันครับตอนนี้ก็ เราก็ไปสามารถรับได้เลยนะ แล้วผมก็ไปได้ครั้งเดียวด้วยครับวันนี้เนี่ยกะว่าจะไปอีกนะแล้วก็ได้แค่นี้เลยครับนี่เมื่อกี้ไม่ได้ดูหลังด้วยไงเลยก็มีคนปีนขึ้นมาเนี่ย แต่ก็ดีแล้วนะแล้วก็อยู่ตรงนั้นก็ยิงได้ครับ แล้วก็ส่ง quest เลย
I've got a crack here for opening homestead gates.
แล้วก็ไป กดส่งมอบเลย ครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะแต่เมื่อกี้นี้ผมอยู่ได้ประมาณเกือบสักสิบนาทีเองอะแล้วก็มีคนปีนขึ้นมาไงไม่งั้นก็น่าจะได้ยาวกว่านี้ครับ
Interested in doing a mission for me?
มาแล้ววันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการปล้นบ้านเลยก็อยู่ได้อย่างนานๆนะก็แบบนี้เลยครับไปหาบ้านเลยก็ไปอยู่สูงๆเลยก็กำจัดที่มันจะปีนขึ้นมาเนี่ยแล้วเราก็จะอยู่บนนั้นเลยครับโอเควันนี้ก็แค่นี้ครับบ๊ายบายครับไปละ